เห็นไหม เห็นไหมอ่าโอเคเนี่ย แถวนั้นเหรอจะเดินไปถึงเหรอ
เขายังถ่ายกันเลย สิ่งที่สวยงามอยู่ตรงนี้ค่ะ Sacré-Cœur Montmartre ณกรุงปารีส
Ah, je vais t'acheter ça.
ดาราแห่งช่องฉัน งามแท้ๆแกเอ้ย
รอดอ่ะ มาอยู่ด้วยกัน ให้เด็กน้อยถ่าย
<laughs> กลัวหนาว
เอาอะไรของเจ๊เนี่ย
แล้วก็ไปกดไลค์ดึงเด้อ
แปะจะอยู่ตรงไหนดูไม่เป็นต้องบอก
เข้าไป
จะเข้าไปดู
ฮะเอามาเข้ามา ฮะ
เอาไหม
ก็เป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์พี่ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนไม่เคยเข้าไปกดให้ใครสักที
ยู อะไรหนูเป็นยูทูบเบอร์ เอามาคราวนี้จะไปถ่ายให้
หมวกแดงเมื่อกี้มันไม่อยู่กลาง
เอาปวกให้หน่อยอ่ะจะถ่ายเอาเจ้าของอุ๊เป็นยูทูบเบอร์
โอ้ยได้ตรงกลางมันได้เอาตรงกลางนั่นเลย
เอาเลยมา
เออ เออมา รอริมนี่นี่